ครับ สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็จะมาขอ แนะนำ แนวทางของผู้ที่เฮ็ดปศุสัตว์เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ที่สิมาเลี้ยงงัวใหม่เริ่มแรกเนาะพี่น้องเนาะ คือที่ประสบการณ์ของบุญชูฟาร์มเนาะสิมาเล่าให้ฟัง ประสบการณ์หลักๆเด้อพี่น้องเด้อผู้ที่มีที่มีทางให้ปลูกหญ้าเตรียมไว้ก่อนพี่น้อง ปัญหาหลักๆคือ มันขาดแคลนหญ้าพี่น้อง คือเขาย่ำเขาเจ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาสิไปหาเลี้ยงบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะเอางัวเขาออกทุ่งออกหญ้าบ่ได้จั่งซี้มันลำบาก คือต้องผู้ใดมีที่มีทางผู้มือใหม่เนาะพี่น้องกำลังสิหัดกำลังสิเริ่มต้นเฮ็ดเนาะ ที่เฮาก็แบ่งทางมาเฮ็ดไอ้เป็นคอกงัวเฮาจั่งซี้พี่น้องเป็นฟาร์มงัวเฮาเฮ็ดฟาร์มน้อยๆก็ได้ก็มีผู้ใดเริ่มหัดเฮ็ดเนาะ สำหรับมือใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ก็แล้วแต่บุคคลล่ะว่าพี่น้องผู้ใดมีที่มีทางก็ปล่อยงัว แบบไล่ทุ่งเฮานำไร่นำนาได้แต่ผู้มีที่ทางหลายก็อ้อมลวดล็อกเอาซุมื้อนี้ เพราะว่าซุมื้อนี้ไปไสของไผบ่ได้เด้พี่น้องมันมีปัญหาเลยเด้ เฮาสิไปที่ไปทางผู้อื่นบ่ได้เนาะมันสิเป็นปัญหาเนาะพี่น้องเนาะ มันเกิดปัญหาอยู่หลักๆคือผมเป็นผู้ประสบการณ์ผมเฮ็ดมาผ่านมาปีหนึ่งเนี่ยมันประสบการณ์คือมันรู้อะพี่น้อง คือรู้เลยว่าอันใดเป็นอันใดเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เป็นที่เสียมสำคัญอยู่เดะผมว่าการที่เราเฮ็ดก็ได้ เราอย่าเฮ็ดไปให้เดือดร้อนผู้อื่นเขาพี่น้องอย่าให้ความลำบากกับผู้อื่นเขามันเป็นสิ่งที่บ่ดีเนาะ ประสบการณ์อันใดผู้ข้าที่เคยผ่านมาก็สิพยายามเว้าให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ ประสบการณ์ก็ได้ ผมก็เลี้ยงนี่ละเฮ็ดฟาร์มน้อยๆของผมอยู่นี่งัวห้าหกโตว เลี้ยงไว้ห้าโตว นี่ก็ใส่น้ำเชื้อไปแล้วสองตัวพี่น้องวางน้ำยาน้ำยาเทียม ผสมเทียมไปแล้วสองตัวเนาะ มื้อนี้ก็ครบรอบยี่สิบเอ็ดมื้อพี่น้องแต่มันบ่ขึ้นก็แปลว่ามันอาจจะติดหรือจั่งใด ประสบการณ์ที่ได้เนาะพี่น้องเนาะเฮาอยากได้งัวงามเฮาก็พยายามเฮ็ดผสมเทียมเอาพี่น้องถึงมันสิ ราคาสูงแหน่มันออกได้มามันก็คุ้มพี่น้อง ให้ปลูกแปลงปลูกแปลงหญ้าเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดแปลงหญ้าสำหรับไอ้ผู้ที่มือใหม่ที่อยากเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ให้ปลูกแปลงหญ้าเฮ็ดไป แบ่งแบ่งที่แบ่งทางเฮ็ดให้มัน ให้มันเข้าที่เข้าทางพี่น้อง มันสิบ่ได้เดือดร้อนหม้องวันทางหน้าของเรา ถ้าวางแผนบ่ถูกคือล้มเหลวเบิดเลยเด้พี่น้อง ติดขัดไปเบิด อันนี้ผมก็โล่งแน่เนี่ย เวลาเก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็สิเก็บฟางเข้ามาไว้ใน ฟางร้อยก้อนงัวห้าตัวสี่ตัวห้าตัวบ่พอกินเด้พี่น้องร้อยก้อนปีหนึ่งอะ เนี่ยผมเอาไว้ร้อยก้อนบ่พอกินครับ ปีนี้ก็ต้องเพิ่มขึ้นครับต้องให้ได้หลายกว่าเก่า บ่พอกินเนี่ยยังเนี่ยขาดแคลนเนี่ยมันบ่มีฟางให้กินเลย ฟางเนี่ยก็สำคัญอยู่เด้อพี่น้องเลย มันเป็นอาหารไอ้กบเคี้ยวเนาะ ครับคลิปนี้ก็มาเว้าให้ฟังต้นๆเนาะพี่น้องเนาะสำหรับมือใหม่ การวางแผนให้มีหญ้าให้งัวกินเนาะพี่น้องเนาะ เริ่มต้นให้มีหญ้าให้งัวกินเด้อ พยายามเฮ็ดเอา แล้วก็เฮ็ดคอกเฮ็ดหยังดีๆ บ่ได้มีทุนมีฮ้อนก็เฮ็ดเอาเด้อพี่น้องเด้อครับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ สวัสดีครับ